สำหรับกิจกรรมเริ่มด้วยชาวท้องถิ่นได้ลงทะเบียนเตรียมความพร้อมสำหรับการปฏิบัติธรรม ก่อนที่พระอาจารย์จะได้ให้ธรรมะ เทคนิคการปฏิบัติธรรม และรูปแบบวิธีการนั่งสมาธิของวัดพระธรรมกาย ทั้งยังได้ให้ธรรมะเรื่องการวางใจ การนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เรามองโลกตามความเป็นจริง และได้ให้เทคนิคการนั่งสมาธิในหัวข้อให้เราพอใจในทุกประสบการณ์การปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งได้ตอบคำถามข้อสงสัยในการฝึกสมาธิให้กับชาวท้องถิ่นที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ จากนั้นเป็นกิจกรรมเป่าดวงแก้วสร้างดวงธรรมค่ะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษเดินป่าเก็บอารมณ์สบาย เพื่อสร้างบรรยากาศรอบตัวให้สบาย และถามตอบปัญหาการนั่งสมาธิ ซึ่งจากการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ชาวท้องถิ่นต่างประทับใจและได้ข้อคิดดีๆ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจในการใช้ชีวิต และฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังตั้งใจจะกลับมาร่วมนั่งสมาธิที่วัดในโอกาสต่อไปอีกด้วยค่ะ โดยในครั้งนี้มีชาวท้องถิ่นร่วมกิจกรรมฝึกสมาธิที่วัดจำนวนกว่า 20 ท่านค่ะ